รถเล็กน่ารักน่าใช้นะครับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล ได้ปี ยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น ราคาค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน มองหารถเล็กๆไว้ใช้งานมาดูคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ซอย สี่สิบหก วันนี้ผมมีรถทางเลือกรถเล็กๆ ที่น่ารักน่าใช้มาให้ได้รับชม หนึ่ง คันนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล คันนี้คุณผู้ชมจะได้รถปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ย เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็กับค่างวดเนี่ยสบายๆ เพียงแค่ หกพันสามร้อย ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ได้ด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ กับราคาค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครหารถแฮชแบ็ก ห้า ประตูขนาดเล็กไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันด้วยนะ มาดูคันนี้ก่อนเลยนะฮะ มาดูด้านหน้าสักนิดนึง ดีไซน์ค่อนข้างน่ารักกระปุกกระปิกน่าใช้มากนะครับ เหมาะกับวัยทำงาน รถคันแรก หรือว่านักศึกษาจบใหม่นะครับ หรือบางทีผู้ใหญ่อาจจะอยากใช้ก็ได้นะ เพราะว่าเขาดูค่อนข้างมีสไตล์นะครับ ใครที่ใช้งานคนเดียวเป็นหลักเนาะ ไม่ได้มีผู้โดยสารเยอะแยะมากมาย อยากได้รถเล็กๆ ที่มีความคล่องตัว ขับขี่เนี่ยจอดง่ายอะไรแบบนี้ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย Suzuki Swift ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ ช่วงล่างดี ภายในนั่งสบาย แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ ห้า ประตูนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย ได้อะไรบ้าง มาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้ามาเป็นแบบ multi reflector โครมหน้าใสๆสวยๆนะ รถคันนี้อายุแค่ สาม ปีเองนะครับ ไมล์ เจ็ดหมื่น ด้านหน้าก็สวยเดิมแบบนี้มีไฟ daylight มาให้ครบเลยนะครับ ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะไปละม้ายคล้ายคลึงกับแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้ inspiration มาจากค่ายนั้นก็เป็นได้นะครับ มาดูด้านข้างเพิ่มเติมสักนิดนึงเส้นสายตัวรถค่อนข้างสวยน่าใช้นะครับ คันนี้มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยนะครับ มีกุญแจที่เป็น smart keyless มาให้นะครับ ล้อแม็กตัว จี แอล เนี่ยจะมาเป็นล้อกระทะมีฝาครอบมานะครับ คันนี้รัดยางมาเป็น Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็รัดมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วแหละ ตรงนี้เดี๋ยวดูให้นะ ผมว่าดอกมันเริ่ม เริ่มเหลือน้อยแล้ว เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนยางให้นะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมนะครับ ใหม่ๆ สปริงโช้คอัพเดิมนะครับ ซุ้มล้อสวยเดิม รับประกันโครงสร้างให้ ไม่มีเรื่องของการชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสี ดูกระจกบานหน้าก่อนนี่ part เดิม ไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีเปลี่ยนกระจกมานะครับ ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้ สี่ ชิ้นรอบคันนะครับ มาดูด้านในสักนิดนึงดีกว่า แผงประตูสวยเดิมนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โล ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพันสามร้อย ผมขอรายได้ หมื่นสามพัน ขึ้นไปนะ ใครที่อยากจะฟรีดาวน์นะครับ เชื่อว่าเดี๋ยวนี้ทำงานก็น่าถึงแล้วแหละ หมื่นสามพัน นะครับ อยากจะมีรถใช้ รถเล็กๆแบบมีสไตล์นิดนึงประหยัดน้ำมันเบาะผ้าที่แบบนั่งสบายผมว่า Eco Car เนี่ยในกลุ่มที่เป็นเบาะผ้านะครับผมว่า Suzuki Swift เนี่ยเป็นเบาะผ้าที่นั่งสบายที่สุดแล้วนะครับนั่งสบายที่สุดแล้วอ่ะมาดูโครงสร้างสักนิดหนึ่งนะครับฝั่งเสา A ด้านหน้าหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับโครงสร้างเดิมรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกมาตรวจรถให้ด้วยนะตรวจสภาพรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตรงนี้บริการให้กับลูกค้าจะได้สบายใจกันแผ่นเพจเพจแท้เพจเดิมไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าแปะใหม่นะครับด้านหลัง แผงประตูสวยเดิมเช่นกัน นะครับ ซอกฝั่งเสาบีประตูหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเน้นเป็นหลักเลยรถมือสองเนี่ยเน้นเรื่องของโครงสร้างนะครับเพราะว่าสภาพด้านนอกกับสภาพภายในตัวรถเนี่ยมันสามารถปรับกันได้มันสามารถบิ้วกันได้สามารถชงกันได้นะครับแต่เรื่องของโครงสร้างเนี่ยมันไม่สามารถบิ้วได้หากรถเกิดอุบัติเหตุหนักมาเนี่ยมันบิ้วไม่ได้อยู่แล้วเต็มที่ก็ได้แค่ซ่อมมางัดมาดึงมาแค่นั้นเองนะครับหลักๆซื้อรถมือสองเนี่ยผมอยากให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะครับในส่วนของด้านนอกมันขัดสีได้ด้านในสปาได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ใจความสำคัญเท่าไหร่นะครับสำหรับไฟท้ายเนี่ยคันนี้ได้มาเป็น แบบ แอล อี ดี Light Guide นะ ด้านท้ายต้องบอกว่าสวยมีเสน่ห์มากสำหรับ Suzuki Swift นะครับขับไปบนท้องถนนเนี่ยโดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับดีไซน์น่ารักน่าใช้แบบนี้ด้านหลังมีตัว ducktail มาให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นสีดำด้านเลยนะครับกับราคาค่าตัว สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมนะฮะคันนี้ผ่อน หกพันสามร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ได้รถแฮชแบ็กห้าประตูปียี่สิบสองไมล์ เจ็ดหมื่น นี่ช่องเก็บสัมภาระ พอมีให้ตรงนี้ผมว่าน่าจะเพียงพอกับการใช้งานแล้วแหละถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้งานแค่ขับไปทำงานหรือว่าใช้งานคนเดียวเนี่ยผมว่าตรงนี้ใส่ของจำเป็นต่างๆเนี่ยน่าจะเพียงพอถ้าไม่พอก็สามารถปรับพับเบาะได้อีกนะครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์เลยตัวหัวน็อต ประตูด้านหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคันนี้นะครับรถปียี่สิบสองไมล์ เจ็ดหมื่น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล นะครับผ่อน หกพันสามร้อย น่าใช้มากเลยนะฮะด้านท้ายประมาณนี้มาดูด้านในกันบ้างดีกว่ามาเป็นเบาะผ้าที่นั่งสบายมากๆนะครับนั่งสบายจริงๆใครที่ยังไม่เคยลองนั่งเนาะผมอยากให้เข้ามาลองนั่งดูว่าสบายจริงอย่างที่ผมพูดไหมผมไม่ได้โม้นะฮะอันนี้จากส่วนตัวที่ผมเคยลองนั่งมาไม่ว่าจะเป็น City Vios อะไรต่างๆที่เป็นรถ Eco Car ที่เป็นเบาะผ้าผมว่า Swift เนี่ยนั่งสบายที่สุดนะฮะนั่งสบายที่สุด อ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งเสาบีคนขับนิดนึงตรงนี้นะครับกลอนประตูเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางสติ๊กเกอร์มอกต่างๆทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับคันนี้รถโครงสร้างเดิมสภาพบอดี้สวยตามที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละนะครับแผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้เนียนกริบเลยดีไซน์ก็จะมาเป็นสีดำตัดสีขาวทั้งตัวรถนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับ พับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านี่นะฮะให้มาครบแล้วเดี๋ยวพาดูด้านในนิดนึงด้านในค่อนข้างที่จะน่าใช้นะผมชอบมากดีไซน์เขาแบบกระทัดรัดดีนะฮะแล้วก็หลังคาเนี่ยด้วยความที่ทรงเขาจะเป็นคล้ายๆมินิเนาะหลังคาเขาจะสูงนิดนึงเวลานั่งเนี่ย headroom ด้านบนเหลือเยอะแล้วก็ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างโปร่งนะครับ กุญแจ เป็น smart keyless หน้าตาแบบนี้ นะครับ smart keyless ปุ่มสตาร์ทมีให้ ติดเครื่องเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลากันนะฮะนี่ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ สวยมากนะครับ เป็น ม่านวัดแบบหลุมนะสองหลุมด้านซ้ายด้านขวานะครับ ประมาณนี้มีหน้าจอ ที เอฟ ที มาให้ตรงกลางเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ แล้วก็ได้พวงมาลัยเนี่ยดีไซน์มาเป็นแบบ สาม ก้านท้ายตัดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะคนขายาวตรงนี้ไม่ไม่ติดขาแน่นอนนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยท้ายตัดมาแล้ว ได้เป็นแบบ multifunction ด้วยสำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ ประมาณนี้ตัวแอร์ได้เป็นออโต้มีหน้าจอ แอล ซี ดี มาให้แบบนี้สวยๆนะครับ แล้วก็วิทยุวิทยุต่างๆ ให้มาครบแล้ว ภายในถือว่าสะอาดเอี่ยมไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับออปชันอาจจะไม่ได้เยอะมากมาย แต่ผมว่าน่าจะเพียงพอกับการใช้งานแล้วนะครับ ด้วยรูปทรงที่สวยทันสมัยนะครับเครื่องยนต์ที่เป็น หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันกับราคาค่าตัวเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันสามร้อย นะครับ ได้รถปี ยี่สิบสอง นะ ไมล์ เจ็ดหมื่น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น Eco Car ที่ค่อนข้างน่าใช้เอามากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดฝากระโปรงด้านหน้าก่อน อ่ะ มาดูห้องเครื่องนิดนึง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ก็เครื่องเล็กๆ กระทัดรัดแบบนี้ห้องเครื่อง ดูเรียบร้อยนะ ดูสะอาดด้วยนะครับ มาดูเบ้าโช้คสักนิดนึงนี่ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวไล่โครงสร้างมาเลยรอยสปอตต่างๆ รับประกันให้โครงสร้างคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนเบา หัวน็อตไม่เคยขยับนะ เพราะว่าใหม่มากเนี่ย หัวน็อตคานต่างๆนะครับ หม้อน้ำไม่เคย service เลยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยยังใหม่อยู่ ไม่เคยแกะ ไม่เคยถอด ฝากระโปรงหน้าเดิม ทุกอย่างเดิม Suzuki Swift เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมว่า อาจจะชื่อเสียงอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่เป็นรถในกลุ่มอีโคคาร์ที่น่าใช้มากนะครับ น่าใช้มาก คิดอะไรไม่ออกเนี่ย คิดถึง Suzuki Swift ก่อนเลย ด้วยดีไซน์ ด้วยรูปทรง ด้วยราคา แล้วก็ความประหยัดน้ำมันช่วงล่างต่างๆเนี่ย ผมว่าไม่แพ้แบรนด์อื่นแน่นอนนะครับ หนึ่งจุดสอง รุ่น จี แอล ปี ยี่สิบสอง ไมล์ เจ็ดหมื่น รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ย ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ผมจะแปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าถ้าซื้อสด มีบริการส่งไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า เท่านั้นเอง ดอกเบี้ยไม่สูงมากด้วยนะครับ แล้วก็ค่างวดคันนี้เนี่ย หกพัน กว่าบาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครที่สนใจก็โทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครคิดถึงรถมือสอง คิดถึงเพชรยนต์นะครับ สำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ